ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา FC ทุกคนไปตามแนวทางของแม่ทองดีเนาะค่ะ แม่ทองดีนี่ฝันว่าเห็นผู้ชายมายกป้ายให้เบิ่งนะคะ บัดใดยกป้ายขึ้นเห็นเป็นตัวเลขสีแดงๆเลยเนาะค่ะ แนวทางของแม่ทองดีจะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
มาบอกเลข FC นะแม่น้องพ่อเอาผู้ใดมัดผมให้วะ <laughs> หลานน้อย
<laughs> กะเทยเนาะ อีตูดเนาะ
นี่ มื้อนี้พา FC มาตามแนวทางของแม่ทองดีงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะมาคลิปเดียวเนาะเพิ่นให้14ออก16ข้ามไปสองแต้มวันนี้ได้ยินข่าวว่าฝันแล้วบ่แม่ คนโบราณมาบ่ปีใหม่แล้ว
บ่ คนโบราณบ่มา คนโบราณหายเลย
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
หายหมดทุกคนบ่เห็น
อ้าวคือบ่แม่นช่วงเข้าพรรษา
บ่มาให้ข่าวเลย อั่น
ถ้าเข้าพรรษายังว่าไปถือศีลเนาะ
เข้าพรรษาว่าไปถือศีลบัดนี้บ่เห็นมาเลย จักไปจั่งใด
คือมันเพิ่นไปเกิดแล้วบ่แม่
มิดเลย จัก ให้เกิดจั่งใดได้ลูกน้อยอยู่ ลูกบ่ทันใหญ่อยู่
เอ้า <laughs>
<chuckles> ลูกน้อยน้อยอยู่แหม
ไปจั่งใดบ่มาเข้าฝันเลยกัน
บ่มา บัดนี้มีแต่ฝันทางอื่น
เอาอิหยังออกมาอีก
เขามาบอกอยู่แต่ว่าคนหั้นบ่รู้จักเขานั่นแหม เขาบอกเลขหางเดียวหนึ่งเดะ
คนทางอื่นมาเข้าฝัน
อืม
บ่แม่นคนบ้านเรา
แต่ว่า บ่แม่นคนบ้านเราจักมาแต่ไส ฝันสองคืนซ้อนแล้วแต่ว่า
ไขควงอีกคือเอามา
ผู้หญิงผู้ชายแม่
ผู้ชาย
อืม
มาก็ถือป้ายมา ถือป้ายยกขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ
คนคือคน
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
เอามาเอา
เลาว่า
อื
ลูกโป่งมากัน
ม
เลาบ่งกขึ้นเดะ เลาบอกเบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าเบิ่งเลขอยู่ในหั้นมันเป็น30
จ้ะ จ้ะ
เอาลูก
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยเดะเลาเฮ็ดไว้
อันนี้คืนแรก
คืนแรก
ฝันแต่มื้อใดนี่แม่
ฝันก่อนวันพระ
อืมฝันวันโกน
อืม
คืนแรกแล้วคืนสองผู้ชายคือเก่าบ่
คืนที่สองก็คนผู้เก่า
คืนที่สองมายกขึ้นโตใดบัดนี้
ก็ตัวเก่าคือเก่า
อ้าว
มีได้เลขตัวเดียวเพิ่นว่า มีเท่านี้ล่ะไปซื้อหลายตัวหลายเพิ่นว่า
อืม อื
เลาว่าจั่งว่า
ม
โอ๊ย งวดนี้กูสิซื้อเลขหางเดียวยังว่าอยู่เดี๋ยวนี้
อืมก็หนูเห็นแม่ว่างวดนี้สิซื้อเลขหางเดียวฮ้วยคือสิดีแท้สำหรับคนทุนน้อยเนาะอืม
<laughs> อือ ซื้อหางเดียว
มายกป้ายบอก
ยกขึ้น ยกขึ้นสูงสูงจั่งซี้ล่ะ ยกขึ้นก่ายหัวเจ้าของ
ให้เบิ่งเอา
อือ ให้เบิ่งเอา
มีดตัดแม่น่ะแหลม บ่บอกว่าตัวใด
บ่บอกบ่บอกว่าตัวใดให้เบิ่งเอา แต่ว่ามันก็โตบักใหญ่เนาะ มันก็เหลียวเห็นคักอยู่เดะ
อืม
30 มึ้งกึ้งอยู่เนาะ
แม่เบิ่งคักแล้วบ่แม่นเลขแปดแม่นบ่คะ
ตัดต้นมันขึ้น ตัดต้นไหมล่ะตัดต้นไม้
บ่บ่แม่นโตบักใหญ่เขียนหยักไว้เลย
บ่ค่ะ <laughs> ย้านแม่เห็นเป็นสามเป็นแปดแปดเป็นสามจั่งซี้อืม
บ่ บ่แม่น
ป๊ายกป้ายบอกตัวแดงครึ่งเลย
ตัวแดงเลยยังว่าโอ้งวดนี้สิซื้อเลขหางเดียวเว้ากันกับลูกก็เว้าอยู่เดะ
ได้ไปสลากกินแบ่งได้จักใบแล้ว
ได้ใบหนึ่ง
อืม
ซื้อไว้ใบหนึ่ง
แล้วเพิ่นยกป้ายขึ้นนี่เพิ่นบอกบ่แม่ว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่บอกแต่ว่าหั้นยกขึ้น
อ้าว
ยกป้ายขึ้นก็สิเป็นบนตั่ว
ไกลหัว จักสิเป็นบนหรือเป็นล่างแต่ว่า
เพิ่นมายกอยู่รอหัวแม่นุ่น
เอาบ่
ยกอยู่เลาะหัวเพิ่นเดะ
โอ้ยยกขึ้นสูงๆแม่นี่
เอ้า
ยกขึ้นยกขึ้นจั่งซี้แหม
ยกขึ้นก็ต้องเป็นบนแหล้วเนาะ
เบิ่งเอาเด้อว่าจั่งซี้แหมยกขึ้นจั่งซี้แหม
เออก็แสดงว่าบน
เทิงย่างเทิง
อืม
เลขตัวเดียวหนึ่งบน
ยกเดะ
เนาะ
ล่าง
อืม
อืม
ตัวเดียวหนึ่งเราก็ซื้อบนล่างไว้เลยแหล้ว
ป๊าดเนาะตัวแดงจึ่งครึ่งบอกว่าเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้ออืม
อืม เบิ่งเอาเด้อบัดสิบัดย่างไปไกลแล้วก็ยังเห็นคักบ่เอิ้นมาถามก็ส่ำนี้แล้วก็แล้วเลย
เอาอืม
แต่ว่าคนบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยดอก
แล้วมื้อที่สองเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าแนวเก่าบ่แม่
เว้าอั่นความเก่ากัน
เพิ่นย้านลืมบ่ฮึ
แม่นเท่าใดบุ
อืม สิลงทุนโตเท่าใดเนาะเลขหางเดียวนี่พี่น้อง <laughs> งวด
เอ้ ยก็บ่เกินร้อยดอกแม่นั่น
อืม
สูงสุด
แม่นซื้อพอเป็นสีสันเนาะ
อืม
ตอนแนวบ่รู้ของบ่มีหากเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่มีหากมันสิออกไปตัวใดก็ได้
ออกแล้วจั่งว่าออก คนน้อยนอนบ่เนาะนี่เนาะไปนั่งตากแดด อืม
นอนตื่นแล้ว
อืม ต้องลุ้น
ซื้อไว้ซื้อไว้ลองเบิ่งห่าเขามาบอกอีหลีห่าเขาบ่มาหลอน
เนาะ
อืม มันเป็นเลขหางเดียวหนึ่ง
แม่น
ซื้อบนล่างไว้เลย
แม่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยบ่
อืมนี่ล่ะคือครั้งแรกเลย
แล้วสิซื้อเลขลาวบ่ เพื่อฝันมันไปลาวเดะ14นี่หนูเอาไปลงมันออกลาวเดะนั่น
อืม 14มันก็ไปลาวนั่นล่ะ
ที่หนูเอาไปลง
ได้อยู่แม่ก็ได้อยู่ไปลาวแม่ก็ได้อยู่
แต่ว่า
<laughs> หนูว่า
ได้
0 0 0330นี่ออกลาวดีอยู่เดะจ้ะ
ก็บ่แน่เนาะ
แต่ว่า ก็บ่แน่คือกัน
เพิ่นมายกป้ายบอกเนาะสองคืนซ้อนแหม30หางเดียวเราก็ซื้อกลับไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องสำหรับคนทุนน้อยนะคะ
อืม อืม
แม่เลาว่าเลขหางเดียวบ่อยากให้พลาดนะคะ อยากให้ซื้อ
ครับ
นะคะถ้าสิมองอีกแบบหนึ่งเลข3กับเลข8คล้ายๆกัน แต่ว่าแนวทางของแม่ทองดีงวดที่ผ่านมานนทิยามาสัมภาษณ์14มันออกลาวนะคะ
อืม
ออกลาว 41ก็พิจารณาเลขหางเดียวนะคะ
สวยไหม
เพิ่นว่า
มันเลขหางเดียวหนึ่ง
ฝันสองคืนซ้อนเนาะ
อืม
เพิ่นยกเหนือหัวหรือยกซื่อหัว
ยกขึ้นจั่งซี้เลยยกขึ้นสูงๆเหนือขึ้นท่วมหัวเพิ่น
อืม อืม
มันเป็นป้ายคือจั่งอั่นกล้องนี่
ผู้ชายเนาะ ผู้ชาย
อืมมันเป็นกระดาษแผ่นขาวๆยกขึ้น
บอกเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
อืมเบิ่งเอาเด้อ
บ่บอกว่าบนหรือล่างเนาะ
อืมบ่บอกว่าบนไปฮอดไกลแล้วยังว่าเห็นคักบ่
อืมจำ
เพิ่นว่าแต่ว่าหั้นบ่เหลียวหน้าเบิ่งเราเดะ บ่สู้หน้า
อ้าวบ่แม่นเพิ่นมาแต่ภพอื่นบ่แม่
จัก
คันมาแต่ภพอื่นบ่ค่อยสู้หน้าเราดอกอยู่คนละภพอยู่คนละภพ
บ่สู้หน้าเดะ บ่สู้หน้า
อืม
มีตั้งแต่เอิ้นเราอยู่แต่ว่าหั้นบ่สู้หน้า
บอกให้เบิ่งเอาให้จำเอา
บอกให้เบิ่งเอา
มื้อที่สองมาก็บอกให้เบิ่งเอาให้จำเอา
เบิ่งเอา บอกเบิ่งเอาคือเก่า มื้อที่สองล่ะว่าเห็นคักบ่
อืม
ถาม ก็ยังว่า อั่น นอนให้เมียขึ้นยังว่ามาหลอนกูบ่น้อ มาเขียนไว้ย้านลืม
ฝันสองฝันคืนวัน
อืม
ก่อน
ก็มาเขียนใส่กระดาษไว้
จ้า
ยามมื้อเช้าจั่งมาจดใส่หัวใหญ่ไว้ย้านลืม
อืมบ่ลืมหางเดียวเนาะ
มันเลขหางเดียว
ก็บ่แน่เนาะ
บัดนี้ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะได้ใบหนึ่งอยู่ มีใบเดียว
อืม
ตรงกันกับเลขบึ้งอยู่ในตรงนู้นเนาะ
แม่นค่ะเลขเบิ่ง 730
ที่เราไปเอาเลขบึ้งแม่ยวน
อืม
แม่ยวนเพิ่นว่าเพิ่นเขียนเสี่ยงไว้ฝันว่าเขาเจ้าไล่ควายให้
อืม
สามโต
ตัวใดของเพิ่น
730
730
อื
ก็ตัวเดียวกัน
เลขบึ้ง
ม
แล้วมื้อรุ่นมาก็ฝันว่าเขาเจ้าไล่ควายมาให้อีกไล่ให้ซุมื้อซุมื้อไล่เข้าคอกให้เลยน่ะเพิ่นเลยว่า
30
เอ้า
มันอยู่แล้ว
บ่แม่นเข้าแล้วติคันว่าจั่งซั้น
แม่น
ก็เลยว่าแม่มักตัวใดแม่ก็มักสามตัวนี่แหล้วเลาว่าตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะแต่ว่าเลาก็มักตัวท้ายน่ะมัก 30 ตั้งงวดที่พวกหนูไปสัมภาษณ์ที่ว่าพญาบึ้งให้159น่ะ
อืม มัก30คือเก่า อืม
มันออก95น่ะเลาก็ฝันว่า
มันออก 95
หลังจากเอาเลขมาแล้วเลาก็ฝันว่าเขาเจ้าไล่ควายมาให้
อืม
บัดงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้561
361บ่ 561บ่
อืม
เพิ่นก็ฝันว่าเขาเจ้าไล่ควายมาให้อีก
อืม
บัดงวดนี้ไล่ควายมาให้อีกเลาเลยว่ามันต้องเข้าเลาว่า
อืม
หลังสัมภาษณ์แล้วเลาว่าซื้อนำแม่แหน่เด้ออย่าว่าบ่ซื้อเด้องวดว่างหั้นนนทิยาว่าเลข61บ่มัก
อืม
มันบ่งามหนูมัก91หนูว่ามันต้องกลับหัวพู้นนะหนูเตะเข้าโกเจ้าของ <laughs> เลา
อืม ก็เลย ซื้อไว้นั่นล่ะ ซื้อไว้ได้ 80 บาทอยู่
อืม
61ว่ามันออก41แล้ว กูซื้อหยับขึ้นก่อนนะก็เลยว่าเลยซื้อหยับขึ้นไปอีก
อ๋อ ว่าเลขที่เอามาลงคลิป41วันออกลาวแล้วแม่ก็เลยซื้อหยับขึ้น
อืม นั่นล่ะว่ามันเป็น 11 สองตัวนั่นนะ
ลงคลิป
ห่ามันกลายเป็น6ก็เลยว่าไปก็เลยซื้อไว้
อื ม ผู้เพิ่นสิถูกเนาะพี่น้อง <laughs> คุณนนทิยาซื้อเลข6 61บ่ซื้อซื้อแต่91ซื้อตั้งหลายพันออก 61
คั นออก91ก็ได้
อืมกันไว้เบิดเลยเนาะ
กันไว้หมดเลย
แล้วงวดนี้แม่สิกันบ่นี่รึซื้อจั่งซี้เลย
คันออก ซื้อจั่งซี้เลยบัดนี้ว่าสิบ่กัน
งวดนี้สิบ่กันเพิ่นว่าเพิ่นสิจัด30เลยพี่น้อง 30นนทิยาก็เขียนว่าไปกลับบนล่างเด้อพี่น้อง
อืม
FC เลขหางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือสามารถเอาไปลุ้นเลขลาวได้นะคะแนวทางของแม่ทองดี
มันบ่โฟกัสมันบ่เห็น
งวดที่ผ่านมานี่งวดที่ผ่านมานี่เราไปลงมัน4มัน 1มันออก41เนาะ
14 มัน
อืม มันออก 41
เลขเสี่ยงเซียมซีเนาะ
มันออกลาว
แม่นออกลาว
มันออกลาวงวดผ่านมา
5 ถ้าจำบ่ผิดมันออกลาว 541อิหยังนี่
แม่น
อืม
ว่างั้น
แม่น
แม่เลาว่าเลขหางเดียว
ออกเลขลาวนั่นได้ 41 นั่นได้ 20 บาท
แม่ซื้ออยู่บ่
เพิ่นซื้ออยู่
ซื้อ ก็ซื้อไว้แหม
ไคอยู่ค่ะเนาะ
30 หางเดียว งวดนี้เลขออกวันที่ 17
อืม
บ่ได้ออกวันที่ 16 ออกวันที่
เป็นวันครู
บ่บอก ผู้นั้นเป็นหนอน
ขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะ เพิ่นว่าที่แรกเพิ่นว่าสิอักเอาผู้เดียว นนทิยาว่ามาฮอดแล้วอักบ่ได้ <laughs> คุ้มเพิ่นให้เพิ่นเว้านะคะ ขอบคุณแม่หลาย ๆ ที่แบ่งปันนะคะ ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่ทองดีนะคะ